อื้อหือ ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง อื้อหือมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ กับเมนูหูย พี่น้องนี่ ตับหย่อนเด้อพี่น้องเด้อ อู้ก่อนคูรู ผ่าขี้ริ้ว ผืนใหญ่ๆพี่น้องมึง โอ้ยวันตะนังกลางแปลงวันนี้เออมาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับผมเสือฮ้องไห้อืม ก่อนสิกินคือเก้าพี่น้องตามประเพณีวัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดก นี่ อ๋อในกระแทกกันแม่นนวด อืม โอ้ยเป็กเข้าไปได้กินยังก็แซ่บอยู่ครับผม มาพี่น้องมา ก่อนอื่นแซ่บๆกันนี่โอ้ยสดแห้งพี่น้องเอ้ยสดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว อืมตอนบางๆอือโอ้โห อืม ตอนบางๆแนวนี้เลยพี่น้อง ถิ่มใส่ สดเอารสมันหยีคัก อืม พี่น้อง อืม อืม อืมหวาน อืม ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง อืม อืม อันนี้เนื้อเสือเด้อพี่น้อง อืม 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 ผ่านขี้ริ้วห่อเสือเบิ่ง อืม อืม อืม